นี่ ดูนี่ขี้กัน สวัสดีครับยามเช้าที่พักที่ผมอยู่นะครับ ก็ ผมถ่ายคลิปไปมีคนอยากเห็น แตงโมกับส้มโอครับบอกว่าถ่ายดูบ่อยๆครับวันนี้ผมจะอาบน้ำให้มันนะครับเพราะว่าตอนนี้7 โมงกว่าแล้วจริงๆมันก็เริ่มตื่นกันแล้วครับแล้วก็ที่สำคัญน้ำในกระบะที่ผม เอามาใส่เนี่ยวันนี้ผมจะล้างออกให้หมดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาผักที่มันเน่าๆออกนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า บรรยากาศการอาบน้ำให้แตงโมส้มโอเป็นยังไงนะครับแต่บอกเลยครับว่ามันชอบอยู่นะครับ อาจจะไม่ถนัดผมอาจจะตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับว่าเวลา เขาโดนอาบน้ำเนี่ยเขาจะรู้สึกไงโอ้ยไม่หิวครับนะ จริงๆมีแตงไทยอยู่ในรถลูกหนึ่งเมื่อคืนเอามากับมะละกอจะปอกให้มันกินนะครับ น่าจะลองผลไม้บ้างลองผักมาหลายวันแล้ว ดูนะ อันนี้เจ้าแตงโมยังหลับอยู่เลยต้องปลุกมันดูส้มโอก่อน ส้มโอ ดูส้มโออ่ะ อ๋อโธ่มองนี่มองนี่ส้มโอเนี่ยมองย้อนแสงมาเนี่ย นี่ ย้อนแสงส้มโอ นี่นะ ใช่ไหม นี่ จะเปิดไฟหน่อยมันย้อนแสงหน่อย นะครับ ไง ดูดีไหม เรื่องนี้ดิ ไม่เห็นเลยนะ เปิดไฟหน่อย แสบตาไหม เกาหัว อาบน้ำมันนะครับ ตัวนี้ตอนแรกไม่ตัวเล็กก็ฝ่ามือนี่ชักจะใกล้เคียงฝ่ามือนะครับวันไหนที่มันเต็มฝ่ามือแสดงว่าโตแล้ววัดกันตอนนี้นี่ครับ โอเคเราไปดูเจ้าแตงโมอันนี้คือเจ้า แตงโม นี่แตงโมนี่ก็จะน่ารักอะแตงโมยังไม่ตื่นนะครับเดี๋ยวต้องตื่นแน่นอนเพราะอาบน้ำเริ่มตื่นแล้วเริ่มตื่นแล้วขยับมันตื่นแล้วตื่นแล้ว ดูตายังปิดอยู่เลยดู ไอ้ตัวนี้หิวครับไอ้ส้มโอหิว เดี๋ยวเอาอะไรให้มันกินก่อน มีผักอยู่ครับผมก็เอาผักไว้เนี่ยมัน ไม่กินอาหารอะ ดู ยังไม่ตื่น กลูกลู กลูกลู จับมือผมได้แล้ว ไม่เป็นอย่างนี้แล้วตอนนี้เริ่มดีแล้วจับมือได้ อยู่ทุกวันครับจับอยู่เงี้ยลูบหัวอาบน้ำอยู่เงี้ย เดี๋ยวอาบน้ำให้มันฟื้นแป๊บหนึ่งครับดูยังนอนอึ้งลึงเลยไม่ขยับขยื่นเลยดู สลึมสลือครับนี่ เดี๋ยวผมจะอาบน้ำให้ แตงโมน้ำโอนะครับยังไม่ตื่นดีรอให้มันตื่นนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะอาบน้ำให้ดูทุกคนดูนะครับนะ อาบน้ำอุ่นทำความสะอาดกระบะให้อาหาร นี่กินก่อนดิเดี๋ยวไปเอา อันนี้มาให้มันกินก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดดีกว่า มันเคยได้แตงไทยกับมะละกอมาเนาะ แป๊บนึง อุ้ย รกมาก กะเอามาให้มันกินเลยนี่ ผมกินหน่อยผมกินหน่อยอยู่ด้วยกันได้ พึ่งพาอาศัยกัน มา แคนตาลูปเอาแตงไทยดีกว่าเนาะ ลองดูก่อนเผื่อชอบ วันนี้รับประทานผลไม้โอ้ อร่อยมาก นี่วันนี้ มาแล้ว นี่กินด้วย เข้ามาแตงโมตื่นแล้วแตงโมไม่ตื่น หลับไม่ตื่น ตาปิดเลย ตื่นได้แล้วโอเค แล้วกออีกหน่อยหนึ่ง แล้วกอนี้ผมจะกินเองด้วยนะครับ ตื่นตื่นแล้วตื่นมากินโอ้แตงไทยกินด้วยอ่ะ เข้าทางแล้ว กินก่อนเดี๋ยวอ่านโอ้กิน กินแตงไทยเว้ย มีเป็นดงเลยคราวนี้ไปเก็บมาเองนะครับไม่ได้ซื้อ ผมชอบแตงไทยครับโอ้เข้าทางเลย มันจะกินตรงส่วนอ่อนๆนะตรงโซนมันที่เป็นเม็ดอะ แตงโมก็น่าจะได้อยู่เดี๋ยวปอกเปลือกเอายางออกก็ได้อยู่เดี๋ยวมันกัดปากหรอก คือเต่าจะยังเป็นเต่าที่ยังไม่โตนะครับ ยังเป็นเต่าน้อยๆนะครับ เรื่องของการกินอาหารเนี่ย เขาบอกว่ามันจะกินแข็งไม่ได้ไงโอ้ดูแยกกันใหญ่เลย แยกแตงไทยกันใหญ่เลย ว้าโถอันนี้นี่คือแตงโมนะลองดูแตงโมมั้งดูดิอร่อยไหม วันนี้กินดีเลยครับนะเอาแตงไทยสัก2ชิ้นเพื่อกลางวัน เอาผมไปทำงานก็ไม่ได้อยู่แต่ว่าชิ้นไม่ใหญ่นะครับ ชิ้นน้อยๆเพื่อมันจะได้ไม่ต้องแย่งกัน แต่ว่าเม็ดของแตงไทยอะไรเนี่ยก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวโอ้ดูมันกินกันดีมากเลย เปิดออกให้มันหน่อยแล้วกัน คงกินแข็งไม่ได้แหละ ง่ายหน่อย ดูแลดีอยู่กับผมอะนะเนี่ยชอบเลี้ยง น้องๆก็แบบนี้แหละ อ่ะเต็มที่ไป แล้วเดี๋ยวขออนุญาต ให้มันกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำนะครับให้ผมถึงเวลาอาบน้ำแล้ว แตงโมยังไม่อิ่มเลยเนี่ยอยากตื่นสาย ส้มโอตื่นแล้วนะไปอาบพร้อมกันเลยนะครับ ไปนี่ ได้เวลาอาบน้ำแล้วนะครับลองดูนะครับ อุ้ย อาบน้ำก่อน มา อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำนี่ แตงโมชอบอาบน้ำ โอ้ ถูหลังหน่อยต้องการคอนทูหลังโอ้น้ำกำลังอุ่นเลย ล้างท้องหน่อย นี่นั่งเล่นน้ำไป คือถ้าแช่น้ำเฉยๆเนี่ยเขาก็จะโอเคอยู่ได้แหละ แตงโมนี่นั่งนิ่งเลย ต้องถูท้องหน่อยถูหลังหน่อย หัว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  กัดหัว นี่ดู ส้มโอจะเดินแตงโมนิ่งๆไปอย่า แช่ไว้แช่ไว้ ร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว มา มาดีๆเนี่ยจะไปแล้ว แตงโมอยู่แล้ว ขา อาบไม่นานครับอาบพักเดียวครับให้เขารู้สึกว่าอุ่นๆเขาชอบน้ำอุ่นอยู่ เขาก็จะไปพึ่งเงี้ยเดี๋ยวเราเวลาเอาไปไว้ที่ตะกร้าเขาจะนอนพึ่งแดดเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็จะนอนพึ่งสบายสบายเขาแต่เขาก็จะนอนแล้วก็หลับกัน นะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดอันนี้เลยนี่ไอ ที่อยู่ของเขาอ่ะ โอเคแล้วก็ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมเอาไปพึ่งได้กว่าก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดไอ้ที่อยู่เขาดีกว่าเพราะว่าเราไม่มีเวลา โอเค มาดูหน้าใจเขาตาไป เรียบร้อย ส้มโอแตงโมเรียบร้อยไป เข้าที่ เดี๋ยวทำความสะอาดยังไม่ทำความสะอาดนี่เลยเนี่ยอ่ะกลับไปนอนเขาจะนอนแช่พึ่งอึ้งลึงใช่ไหมแตงโมนี่จะอึ้งลึงรอแล้ว นะนอนเลยใช่ไหมพอมาถึงก็ปุ๊บนอนเลย นอนเลย เรียบร้อยครับภารกิจการ ดูแลลูกๆของผมนะนี่มันจะเดินทางแล้วก็เดี๋ยวมันจะโตไปด้วยกันนะดูดิเห็นไหมนอนอึ้งลึงสบายใจนะเดี๋ยวก็จะหลับแล้ว ชอบอยู่ไปแล้วครับ